อันนี้ก็เป็นตัวผู้นะฮะ ป่าใต้ตัวผู้ สายพัฒนานะ จากบ่อนี้ฮะ ลองตักขึ้นมาดู มันยังมีอีกฮะ เนี่ยมีทั้งเครื่องแบบยาวแบบสั้นนะฮะ เป็นใต้เหลือง เขียวเหลืองกับน้ำเงินเหลืองนะฮะ ตามนี้เลยนะฮะ ลองตักดูอีกที สภาพฮะ ตักขี้ปลาออกมา ยังมีอีกฮะ แต่ว่าก็มีทั้งตัวเมียแล้วก็ตัวเล็กๆก็มี นะฮะ อันนี้เป็นตัวเมีย ตัวผู้ ตัวเล็ก ไม่รู้จะหมดหรือยัง หมดบ่อยัง ตัวผู้นะ อันนี้น่าจะได้ตัวผู้บ้าง ได้ตัวเล็กๆครับ ปล่อยไว้ก่อน ตัวเล็กเขียวเนาะ เห็นไหมฮะ ไซส์เล็ก โอ้ย สุดเอื้อม หมกตัวในนี้ ต้อนไปเรื่อยๆ โอ้ มาแล้ว มีตัวใหญ่สีเขียวนะ มือเดียวอีกแล้ว ฮึบ เนี่ย เห็นไหมเอ่ย มีสีน้ำเงินตัวผู้ด้วย ปลาใต้นะ เป็นสีเขียว มานี่ โอเคครับผม มือเดียวไม่ถนัดจริงฮะ